สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ หลายๆคนนะครับถามว่าเมื่อไหร่เพียวอัจฉราพรคงยศ และก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีจะกลับประเทศไทยสักทีนะ คำตอบก็คือสองสาวกลับแล้วนะครับ ก็แน่นอนละสิ จบสิ้นลีกตุรกีแล้วก็ต้องกลับไทยสิครับ เพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยต้องการเธอสองคนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซีเกม สองพันยี่สิบสอง นะครับที่เวียดนาม แล้วก็วอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง รวมไปถึงวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกด้วย อื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่จะบอกอะไรให้ฟังนะว่าเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยก่อนกลับก็จัดการตัดผมสั้นๆเหมือนสาวญี่ปุ่นนะครับ ยังไงก็ติดตามผลงานของเพียวอัจฉราพรคงยศ แล้วก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีในนามของทีมชาติไทยนะ แอดมินว่าต้องมันต้องเผ็ดเด็ดสารตีแน่ๆนะครับ รวมไปถึงนัก volleyball สาวที่ไปเล่นลีกที่ญี่ปุ่นด้วย ก็กำลังทยอยกลับนะครับ เพื่อทำการเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วก็ลุย ลุยเฮ่ลุย <laughs> ตื่นเต้นมากนะครับ แอดมินก็มีข่าวมาบอกแค่นี้แหละว่าเขากลับแล้ว ยังไงก็รอเชียร์กันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ